หมอกเพียบเลยนะ มองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน อันเนี้ยคือหมอกหน้าหนาวแน่นอน ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone เช่นเคยนะทริปนี้นะครับก็จะเป็นทริปชลบุรีภูเก้าง้อมนะครับแล้วก็เราก็น่าจะไปเที่ยวแถวๆเขาค้อนั่นแหละเพราะว่าผมมีเวลาสามวันนะเพื่อนทุกคน ก็จะพาเพื่อนทุกคนไป ถ่ายวิวเล่นแถวๆเขาค้อนะฮะแล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคือชลบุรีนะครับฝนตกตลอดทางเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะเพื่อนทุกคนเดินทางไปเลยนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลนะไกลไม่เท่าตากนะฮะ เราจะไปชมวิวที่ภูเก้าง้อมนะครับวิวของวันพรุ่งนี้นะจะเป็นยังไงบ้างนะ ไฟสปอตไลท์ใหม่นี่คือแบบจ้ามากให้แสงสว่างได้แบบดีมากเลยเพื่อนทุกคน ขับชิลมากเลยนะตอนนี้เราก็ จะเลี้ยวครับไปสู่ถนนสามศูนย์ห้าหนึ่งครับแผนของผมก็คือไปภูเก้าง้อมแล้วก็ไปชมวิวแถวๆเขาค้อนะครับ น่าจะมีหลายๆจุดไว้สำหรับชมวิวอยู่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสามสามนะครับวิ่งไปอีกประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับโอเคเราวิ่งไปเลยนะ เปิดสปอตไลท์แล้วก็วิ่ง อืมจริงๆเราวิ่งในเมืองนะ แต่ถ้าปิดไปเรารู้สึกว่ามันมืดมากเลย <laughs> เห็นว่ามันฟลุ้งไปหมดอะ ไม่รู้ว่าหมอกหรือควันนะแต่ว่าตรงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังยูเทิร์นนะเข้ามาทางสระบุรีนะครับทางคู่ขนานกับถนนพหลโยธินนะครับก็อีกสิบสองกิโลนะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ถนนสระบุรีหล่มสักนะครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนสระบุรีหล่มสักแล้วนะครับอากาศตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนาวนะครับวิ่งถนน สระบุรีหล่มสักอีก เก้าสิบห้ากิโลแล้วก็เลี้ยวไปถนนโคตรเสนีนะครับ ก็ วิ่งยาวๆเลยนะครับ เดินทางเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้าแบบเหนื่อยหรือว่าง่วงก็พักนะ เดี๋ยวเข้าสู่ถนนโคตรเสนีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ นี่เดี๋ยวผมเก็บรูปก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเขตของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่ออีกไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ระยะทางก็ โอ้โหสุดๆเลยครับ ตอนนี้ครับก็เวลาประมาณตีสี่แล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะ เดี๋ยวเราก็ไปถึงภูเก้าง้อมกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ถนนเลียบเมืองหล่มสักนะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้านะครับ อุณหภูมินะครับยี่สิบสี่องศานะ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เป็นถนนที่เราจะไปที่ภูเก้าง้อมนะครับ ใกล้ๆแล้วแหละ อีกประมาณห้าสิบกว่าโลนะครับ ระหว่างทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นเขาเลยนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะ แล้วก็แบบข้างบนนี้เย็นมากเลย อยากถ่ายรูปมากเลย ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ โห นี่วิวด้านหลังนะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ โอ้วิวสวยวิวสวย มาเส้นที่เข้ามาจุดชมวิวด่านซ้ายนะเพื่อนทุกคน โอเคนะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเส้นทางไปด้วยเลยครับ ให้ชมวิวข้างทางนะ <laughs> สวยมาก แป๊บหนึ่งนะ อืม แป๊บหนึ่งนะ ผม จุดชมวิวด่านซ้าย จุดชมวิวด่านซ้ายนะ อีกสี่กิโลนะครับ ถนนอันตราย <laughs> ถนนไม่เรียบอะ เราก็เห็นหมอกไกลๆตรงนู้น สวยดีนะ เห็นหมอกแบบอยู่ด้านล่างนะเพื่อนทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปต่อฮะไปภูเก้าง้อมนะ อีกประมาณ ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ จุดนี้นะเพื่อนทุกคนน่าถ่ายรูปมาตรงนี้ โอ้โคตรสวย เส้นทาง เหลือประมาณหกกิโลเมตรนะครับ เราจะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ให้ดูวิวบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ โหคือแบบก็สวยอะ สวยมากเลยเพื่อนทุกคนต้องแบบ มาสักครั้งนะ แล้วก็ดีมากเลยวันนี้ฝนไม่ตกนะครับแล้วก็มีหมอก อันเนี้ยคือหมอกหน้าหนาวแน่นอน นะครับ นี่ มีหมอกเพียบเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตรง ภูเก้าง้อมกันครับว่ามันจะเป็นไงนะ โอ้ อากาศก็คือแบบเย็นมาก หมอกเพียบเลยนะ โห แปลว่าแปลว่าข้างบนนี้มันต้องสูงสูงมาก ในระดับหนึ่งอะ โห มองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน หนามากหนา เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันกัน ใกล้ถึงโค้งเลขเก้าแล้วนะครับ นี่เรามาถ่ายวิวกันนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ อืม น่าใช่อะ <laughs> มีคนมาถ่ายเพียบเลยนะ นี่บรรยากาศนะ มีหมอก อยู่บนภูเขา ตอนนี้ผมก็ออกจากภูเก้าง้อมแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะเดินทางต่อไปที่ไร่กังหันลมนะครับ ที่เขาค้อนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะ คือวิ่งกลับไปนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาค้อแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกังหันลมนะ เดี๋ยวเข้าฝั่งนี้นะ จริงๆมันเข้าได้สองฝั่งนะ ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ ลองเข้าฝั่งนี้ดูฮะ หลุมหลุมหลุม โอ้โห ปึ๊บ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  ทางนี้ขึ้นได้เหรอ อืม ผม ชักไม่มั่นใจละ ไปทางไหนไปเนาะ มีหลายทางเลย คือ จี พี เอส เนี่ยมันให้เราไปหลายทางเว้ย จนผมแบบงงละ คือจะไปสักเส้นหนึ่งฮะ เดี๋ยวว่าไปแล้วมันก็มีหลายเส้นทางจริงๆอะ อ๋อ เอาเอา ดูดิ มันชี้ไปหลายเส้นเกินอะ จนผมแบบไม่มั่นใจละ ก็แบบไม่ได้ผิดว่า ดูฮะ จี พี เอส พาผมมาเส้นนี้นะ ผมจะขึ้นไปดีไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าผมถอยดีกว่า ผมเคยมานะ แต่ผมจำทางไม่ได้เพื่อนทุกคน เดี๋ยวเราครับไปที่จุดชมวิวเขาตะเคียนโง่เลยนะครับ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์นะครับ เราก็นอนพักผ่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า อาการเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> คือเราไม่ได้นอนมาทั้งคืนไง มันล้าครับ มันสะสมมา โอเคเดี๋ยวเราไปเขาตะเคียนโง่เลยนะ แล้วก็เรานอน แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นมาลุ้น ชมวิวเขาตะเคียนโง่นะ ว่าจะมีหมอกไหมนะครับ กางเต็นท์นอนตรงนี้ โอเคนะเพื่อนทุกคน เดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะนอนตรงนี้ฮะ ขอนอนก่อนนะครับ